ก็เริ่มวันที่สองของการเดินทางนะครับ โดยการกินอาหารเช้าที่โรงแรมครับ ซึ่งอาหารเช้าที่นี่นี่ก็ดีครับ มีทั้งน้ำพริก อาหารฝรั่ง อาหารพื้นบ้านอะไรเงี้ยครับ ส่วนการเดินทางวันนี้เนี่ยเราก็จะไปที่ จากหนองคายจะไปบึงกาฬแล้วก็ไปนอนที่นครพนมนะครับ ก็จะไปเที่ยวที่ไหนบ้างเนี่ยก็ลองติดตามดูกันได้เลยครับผม
เป็นไงมั่งครับ เต็มจานเลยวันนี้ อร่อยไหม
น้ำพริกทุกอย่างอร่อยแม้กระทั่งข้าวต้มไก่อ่ะ
โห
แล้วก็จะมีขนมอันนึงอ่ะนะมานะที่เป็นขนมพื้นเมืองอ่ะเขาเรียกว่าข้าวสอยอะไรไม่รู้ว่าแปลกดีแต่
ข้าวสดเหรอ
ใช่
ทำมาเป็นไง
ใส่งาใส่อะไรด้วยใส่งาดำอะไรพวกนี้ไอ้งางาขาวอ่ะ
อร่อยมากเป็นไงอร่อยไหมอาหาร
ก็อร่อยนะ
ออกแล้วครับจากหนองคาย เดี๋ยวไปบึงกาฬต่อครับไปภูทอก
เอากระเป๋าแข็งขึ้นก่อนไม่ใช่หรอ
เก็บของเก็บของเก็บของ นี่ครับ เราตอนนี้แม่งแปดโมงครึ่งเราก็เลทกว่าแผนสัก
นิดนึง
ครึ่งชั่วโมงครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปภูทอกที่บึงกาฬนี้ก็น่าจะใช้เวลา
อ่าสเปรย์ ม้าสเปรย์ให้เอง
เดินทางประมาณสองชั่วโมงครึ่งเนาะตาม จี พี เอส ตอนนี้ที่เขาบอกอยู่นะ แต่เขาคาดว่าเราน่าจะเร็วกว่า จี พี เอส สักประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีอ่ะ
ก็
เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าภูทอก
ป้ายังบอก ป้ายังบอกไอ้ปอนเลยว่าทำไมไม่ไปไกลก่อน
ไม่แต่จริงๆอ่ะที่มันดูเหมือนไกลกว่าคือหนองคาย คือผมแม่งคำนวณไอ้นี่ผิด เพราะหนองคายเนี่ยมันหกร้อยสี่สิบเอ็ดใช่ไหมผมก็นึกว่านครพนมแม่งอยู่ใต้กว่าหนองคายไงแต่คืออีสานมันแบบ ไอ้ตรงไอ้ตรงขวาน่ะมันยื่นออกไปไง ขาสรุปขากลับก็คือถ้าเกิดผมขับจากนครพนมอ่ะมันต้องประมาณเจ็ดร้อยกว่าโล ก็ไม่เป็นไรครับขี่ขับได้แล้วชิวๆเดี๋ยวค่อยไปครับ แต่ตอนนี้เราไปหนองคายก่อนแล้วไม่รู้ภูทอกคนเยอะเปล่าแต่ถ้าเกิดคนไม่เยอะได้ขึ้นไปเนี่ยลงมายังไงก็มีลาครับ แล้วภูทอกเสร็จเราก็จะไปแวะไหว้ ศาลพ่อปู่อือลือแต่อาจจะไปกินข้าวที่บึงโขงหลงเดี๋ยวดูเวลาอีกทีหนึ่ง นะครับ เดี๋ยว ไปแต่ละที่เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน อึ๊ะ
นี่ครับมาถึงแล้ว วัดเจติ ยาอะไร ภูทอกครับ เดี๋ยวเรากำลังเดินขึ้นไปครับ ทางนี้ทางนี้ ตามไกด์มาเข้าไปแล้วครับ ภูทอก วันนี้มีครับม้าบิ่งชยุย เอกบอสครบ การกลับมาครั้งที่สองครับ ครั้งแรกมาคนเดียวครับ ครั้งนี้พาพรรคพวกมาด้วย มา
ไปค่ะโอ้โหรองเท้าส้นสูงเนี่ย ต้องใส่รองเท้าแตะยางยางมา
นี่ครับ นี่ทางขึ้น ทางขึ้นตรงนี้
นู่นนะ รอนู่น
ไปพร้อมยัง มาถอดแมสก็ได้ขึ้นนี่ไง
ไปไหนกะ
ขึ้นนี่เลย
ขึ้นไปอีกเหรอ
เออนี่ยังไม่ถึงชั้นสองชั้นสามเลย
นู่นนะ นู่นนะ นั่นน่ะสองนู้น
เดี๋ยวขึ้นไปถึงชั้นสองมีที่พัก ไป ลุย จุดเริ่มต้นแล้วครับ ชั้นที่หนึ่งเรากำลังไปชั้นที่หนึ่งครับ
บอลไม่ไปบอก
ไป ลุย
อย่าอย่าอย่ามาจับ ถือเสื้อครับ
ถึงแล้วข้างบนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งครับ ครับ ตอนนี้ผู้เรื่องเดินทางเหลือแค่ ผมบิ๋ม เอกบอสครับ เราก็มาถึง ชั้นสามแล้วครับ จะขึ้นทางขึ้นชั้นสี่
ขึ้นได้ไหม กันไปบอกขึ้นจักคนนี้เฮาขึ้นผู้เดียว บ้านนี้โทรเอาสิไปเที่ยวสิพาไปเมืองใหม่เอา
นี่ ชั้นสามแล้ว จะขึ้นชั้นสี่
สิพาไปเที่ยวเมืองใหม่เหรอท่าน
ฮอดชั้นใดนั่นขึ้นไปนั่น
พระจันทร์หก
ทางนี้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 
ไม่ก็บ่ขึ้นไปให้สุด
เราขึ้นทางนี้
ลูกโทรเอานี่แล้ว
ถ้าไม่ใส่แมสอะมันไหวพอได้
เป็นไงบ้าง บอส เหนื่อย เหนื่อยอะ ฮะบีม เป็นไงบ้าง
อย่าให้พูดเยอะค่ะ จะหมดแรง
ถ่ายรูปเยอะไอเอกสบายแล้วนักกีฬา ฮะสบายไหม ได้อยู่สบายสบาย เดี๋ยวผมจะโชว์ชั้นสี่แม่งเป็นไง เดี๋ยวกันเดี๋ยวดูนี่ ชั้นสี่ครับ นี่เราอยู่ชั้นสามจะขึ้นไปชั้นสี่นะ มันจะมีจุดพักที่เป็นเป็นที่ไหว้ก่อน
อ่ะแล้วฝั่งเนี้ย
นี่เดี๋ยวเราลงนี้เดี๋ยวมันจะวนได้มันทะลุกันได้ จะขึ้นจะขึ้นทางนี้ก็ได้
อ๋อ แล้วทำไม
ป่ะพร้อมนะชั้นสี่นะ
ทางนี้ชันกว่าทางนี้ใช่ไหม
ชั้นสี่นะ ลุยครับชั้นสี่แต่ให้พี่ก็ขึ้นไปก่อน
นี่ไปทางนี้ไม่ไปทาง
ไอ้บอสอะ
คอยลงนะครับ
ชันชัน
คอยลงดีๆแบบนั้น
บีมบอกชิวครับยังชิวอยู่ครับบีม อ่านี่บอสมาแล้ว สวยเอกก็ลุยขึ้นไปแล้วครับเอก ไป ไอ้บอสตรงนี้ระวังนะเว้ย
ผมก็รอพี่เดี๋ยวแจรถอยู่พี่
นิดเดียวพี่อีกนิดเดียว
ไป
ไฮไลท์อยู่ขวามือ ทางนี้ทางเรียบสบาย
ไปเลยนะ แวะไหว้พระก่อนไปไหว้พระก่อน นี่ชั้นสี่แล้วมั้ง ฮะ เฮ้ยนี่ชั้นห้าแล้วเหรอ ชั้นห้าแล้วครับ เราแวะไหว้พระ นี่ถึงชั้นห้านะฮะ ถึงชั้นห้านะฮะ ไม่ได้โม้นะฮะเดี๋ยวไปชั้นหกครับ เดี๋ยวเราจะไป อ่าพุทธวิหาร ไป ลุย
ไปถ้ำพญานาค
เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นหกครับ ขึ้นเลยไหม ฮะ ขึ้นเลยไหม ขึ้นเลยไหมขึ้นเลยไหม ชั้นหก เดี๋ยวขึ้นไปชั้นหกก่อนแล้วเราค่อยลงมาชั้นห้าไปนี่ พุทธวิหาร ไป เรารอพี่ขึ้นไปก่อน โอเค นี่ครับชั้นหกครับ ถ้ำพญานาคนี่ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปชม ทิวทัศน์ชั้นหกรอบๆไป ไป โอ้โหบอสแบบกระเพกแล้วอะ ไอ้บอส พ่อไม่ไหวแล้วครับ เฮ้ยขึ้นไปชั้นไหนกันนี่เป็นชั้นหกแล้วไม่หรอ
ไม่มีหรอกข้างบนอ่ะบันได
ไม่มีไม่มี ไปครับ ชั้นหกดูวิว ไปชมวิวหน่อย ตามมาเข้ากล้องกันมา เร็ว ถึงแล้วครับจุดชมวิวชั้นหก นี่ สวยนะ ใช่อันนี้ชั้นหก เราเดินเลาะเลยไปเอกไปก่อนเลย ใครจะเป็นผู้กล้าครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ย
ไปก่อนเลยครับอาบิมไป เอกไปบิมไป ไปเลย
เนี่ยทางทางบันไดอ่ะ
ไป ถ่ายรูปคู่ก่อนบิมยืนนี้นะ ไม่ต้องไม่ต้องเราเดินไปข้างหน้าเลย ขนมสดดี ไป เดี๋ยวไปถ่ายชั้นห้าต่อ ร อน บิม เดินไปเลยเดินไปเลย โอเคพักแป๊บนึงชั้นห้าครับไปพุทธวิหาร ลงกันใหญ่ พอเราเดินมา เดินเลาะไปชั้นห้าครับเลาะไปเพื่อจะเจอ อ่าพุทธวิหารอยู่ทางขวามือของเรานะครับ นี่เราก็ค่อยเดินไปครับชิวๆ ไม่ค่อยร้อนนะเอกร้อนร้อนปะวะ ไม่มีแดดเลยอ่ะ
โชคดีมาเดินตอนเช้าเนี้ยเป็นลมแล้วเนี่ย
ก็ไม่เช้านะสิบเอ็ดโมงกว่านะ ก็ไม่แดดอ่ะโอเค ป่าเดี๋ยวไปถ่ายที่พุทธวิหารเลยครับ มา บีบมา อาซี
Let's go.
Freedom. Freedom.
What?
เย้ โอ้วันนี้ลมไม่ค่อยมี เรามาถึงแล้วครับพุทธวิหารครับแต่วันนี้ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครั้งที่แล้วมาลมแรงมาก โอเคเราก็มาครบทุกที่ ตามที่ใจเราแพลนไว้แล้วครับ ตอนนี้ก็เดินลงเลยครับเดี๋ยวไปเจอกันเลยครับ ทีเดียวข้างล่าง หาอะไรกินด้วยเริ่มหิวแล้วครับ เอ้ย นี่ลงมาแล้วครับถึงพื้นล่างแล้ว
เออแม่งกางเกงเปียกไง
เดี๋ยวเราจะขึ้น เดี๋ยวเราจะขึ้นรถครับไป บึงโขงหลงดีกว่าไป ไปยัง ไปละ เจอกันเลย โอ้ยอยู่ในรถแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปศาลปู่อือลือต่อเลยครับพามามา ไอ้เจยุ้ยบิ่มอะไรเอกบอสครับ ไปไหว้ครับเพราะว่าผมเนี่ยผมกำลังไปเป็นครั้งที่สองเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินด้วยไม่รู้ว่าไอ้ร้านที่ผมเคยกินครั้งที่แล้วที่ผมกินตอนเย็นเนี่ยมันโอเคนะแต่ตอนกลางวันไม่รู้ว่าจะกินร้านไหนเลยครับเพราะมันร้อนมากนะตอนนี้ เดี๋ยวยังไงไปที่ไหนกินร้านไหนเดี๋ยวตามไปดูกันครับผม